เด็กๆอย่ากระแทกแรงนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมชนกสาหลอด
เซที่ค่ะดูซิเพลงเด็ก
ผู้ดำเนินงานการโต้วาทีในญัตติ พูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วอัปราชัย ขออนุญาตแนะนำหัวหน้าฝ่ายเสนอ
แก้วเด็ก
เด็กชายกิติการชัยสา
ๆแต่ว่าแต่กระเป๋า
ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่ง นายภูมินทร์ มาตุราช
แบบนี้
ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่สอง นางสาวแพรวาพันน้อย หัวหน้าฝ่ายค้าน นางสาววรรณาอ่าน ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่หนึ่ง นางสาวณัฐธิดาโพทอง
เด็กๆดู
ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านคนที่สอง นายวงศพัฒน์พรชนะ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอแปรญัตติค่ะ
พี่ปหกพี่พี่ปหกสร้างตัวดึกดำบรรพ์แล้วก็
เรียนคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมฟังทุกคนนะครับ
เด็กๆดูซิ
วันนี้ผมและทีมฝ่ายเสนอ
พี่
มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
พี่ชมพู่
ที่ได้มานำเสนอ แนวคิดที่ว่าพูดดีเป็นศรีแก่ตัวพูดชั่วอัปราชัยครับ เหตุผลที่หนึ่งนะครับคำพูดเป็นสิ่งสะท้อนตัวตนและกำหนดโอกาสในชีวิต คนที่พูดดีมีวาจาสุภาพให้เกียรติผู้อื่น มักได้รับการยอมรับและโอกาสที่ดีในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน หรือเรื่องความสัมพันธ์ทางสังคม ลองพิจารณาบุคคลที่ประสบความสำเร็จในสังคม เช่น นักธุรกิจ นักการเมือง หรือผู้นำองค์กร คนเหล่านี้ล้วนใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ และจูงใจให้ผู้อื่นได้ดี ทำให้ได้รับความเคารพ และการสนับสนุนจากผู้คนรอบข้าง
ว่ามันสร้างดึกดำบรรพ์
ตรงกันข้าม คนที่ใช้คำพูดหยาบคาย ดูถูกผู้อื่น หรือโกหกหลอกลวง
โซแต่ละโซเนี่ย
มักทำให้คนไม่ไว้วางใจ
อะไรบ้าง
และสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัว
มีพลังลม
ส่งผลให้ชีวิต
ตก
ต้องพบกับอุปสรรค เช่น
เด็กๆสามารถไปดู
ถูกปฏิเสธโอกาสในการทำงานถูกสังคมรังเกียจ
ค่ะต่อจาก สีขาวมาสู่ส้ม
หรือแม้กระทั่งประสบปัญหาทางกฎหมาย
นะคะ
คำพูดดีช่วยสร้างสังคมที่ดี คำพูดชั่วนำมาซึ่งความขัดแย้ง สังคมที่เต็มไปด้วยคำพูดดี เช่น คำพูดให้กำลังใจ
เด็กๆไปดู
คำพูดที่สร้างความเข้าใจ
ดึกดำบรรพ์ซิว่าข้างในมันเป็นทรายสร้างดึกดำบรรพ์อะไรบ้าง
และคำพูดส่งเสริมความสามัคคี จะทำให้เกิดสังคมที่สงบสุข คนมีน้ำใจต่อกันและช่วยเหลือกัน อย่างจริงใจ ในทางตรงข้าม หากสังคมเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่ดี เช่น คำพูดให้ร้าย สร้างความแตกแยก หรือยุยงให้เกิดความเกลียดชัง
เด็กๆอย่ากระแทก
ย่อมนำไปสู่ความขัดแย้ง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือปัญหาทางการเมือง และสังคมในหลายประเทศที่เกิดจากการใช้คำพูดปลุกปั่น
ค่ะ
ทำให้เกิดความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน และส่งผลให้เกิดความรุนแรง คำพูดดีสร้างมิตร คำพูดชั่วสร้างศัตรู เมื่อเราพูดดีไม่ว่าจะเป็นคำพูดที่แสดงถึงความจริงใจ คำพูดให้กำลังใจ หรือคำพูดที่ช่วยแก้ปัญหา เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงาน จะส่งผลดีต่อชีวิตเราในระยะยาว ในขณะที่คำพูดไม่ดีเช่น คำพูดเสียดสี นินทา หรือใส่ร้ายผู้อื่น อาจทำให้เราเสียเพื่อนและเกิดปัญหาความขัดแย้งที่ไม่จำเป็น ซึ่งสุดท้ายอาจย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ขอบคุณครับ
ค่ะ ขออนุญาตสรุปนะคะ หัวหน้าฝ่ายเสนอได้พูดว่าพูดดีย่อมได้มิตร
อ่าเด็กๆจะได้เวลา
พูดชั่วย่อมได้ศัตรู ขออนุญาตเชิญหัวหน้าฝ่ายค้านแปรญัตติค่ะ
อ่าเร็วค่ะลูก ตรงนี้ค่ะออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงค่ะ อย่างนี้นะคะข้อมูลนะคะเด็กๆจะรู้
ค่ะดิฉันจะขอคำว่า ต่อให้เราจะพูดดีหรือพูดชั่ว ถ้าเราพูดกับคนที่ผิดคนหรือคนที่มีทัศนคติที่แย่ เราก็ดูแย่ในสายตาเขาอยู่ดีค่ะ จะพูดดีหรือพูดชั่ว สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของคนที่ฟังและมุมมองของคนที่ดู จะพูดแบบไหนมันก็เลวร้ายเหมือนกันนั่นแหละค่ะ คนที่บอกว่าการพูดดีนั้นจะไม่มีวันโดนนินทาหรือไม่วันโดนว่าร้าย นั่นเป็นสิ่งที่โกหกค่ะ เพราะสุดท้ายแต่ว่าเราพูดดีเราจะพูดดีขนาดไหนไม่ได้ขนาดไหนสุดท้าย เราก็โดนนินทาหรือจับเอาไปรวมกลุ่มกับคนที่ว่าร้ายผู้อื่น สุดท้ายคนเขาจะมองว่าเราเสแสร้งนะคะ เพราะว่าต่อให้เราจะดูดีขนาดไหน เขาก็จะมองว่าเราเสแสร้งจากคำพูด เพราะบางคนนั้นอาจไม่ได้มองว่าเรานั้นดูดีและน่ารัก บางคนอาจจะมองว่าเรานั้นเป็นจอมโกหกและเสแสร้ง เพราะว่ามีคำหนึ่งนะคะของมีคำหนึ่งนะคะที่เขาพูดกันว่าหน้าไหว้หลังหลอก พูดต่อหน้าดูดีแต่พูดลับหลังนั้นอีกอย่าง เหมือนกับคนที่ต่อหน้านั้นพูดดีสุภาพอ่อนน้อม แต่ลับหลังกลับพูดว่าร้ายผู้อื่นไปทั่ว ทำให้บางคนบุคคลที่ฟังหรือบุคคลที่ได้ยินนั้นอาจจะมองว่าเรานั้นเป็นคนไม่ดี ต่อให้เราจะสร้างภาพต่อคนอื่นเขาขนาดไหนสุดท้าย ถ้าคนอื่นเขารู้ความจริงขึ้นมาเราก็มีสิทธิ์ที่จะแย่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นถ้ามารยาทดีแต่ว่า ต่อให้มารยาทดีแต่ถ้าความข้างในที่คุณคิด นั้นตรงกันข้ามอย่างคำที่พูดว่ามารยาทดีคำพูดอ่อนช้อยแต่ข้างในนั้นคือรูหนอนที่เน่าเปื่อยไปตั้งนานแล้วค่ะ คำพูดที่สวยหรูของคุณนั้นภายนอกนั้นอาจจะดูดีเหมือนกลีบกุหลาบแต่ข้างในนั้นก็เหมือนกับ เศษของเหลือที่เขาไม่ต้องการค่ะ คนที่พูดดีนั้นถ้า คนที่พูดดีนั้นส่วนใหญ่นั้นมักจะใช้กับคนที่ต้องการผลประโยชน์ คนที่พูดดีกับคนที่ส่วนใหญ่คนที่พูดดีจะพูดดีกับคนที่ต้องการผลประโยชน์เช่น ต้องการพูดกับคนที่อยู่สูงกว่า เช่นครูบาอาจารย์หรือคนที่อยู่สูงกว่าตนเพื่อเอามาคุ้มหัวกะลาของตัวเอง แต่คนที่นะแต่คนที่ ไม่ต้องการหรือไม่อยู่ในสายตาเขาจะมองว่าคนเหล่านั้นนั้นไม่มีคุณค่าและอาจจะทำให้ อาจจะพร้อม toxic ใส่คนคนนั้น กับคนที่ไม่อยู่ในสายตา เมื่อหมดประโยชน์แล้วคนเหล่านี้ก็จะพร้อมที่จะเหยียบคุณให้จมดิน
อ่าเด็กๆรับบัตรคิวที่แถวบัตรคิวนะคะ
คนเราก็เหมือนมีดสองคม
อ่าครบสามนาทีแล้วนะคะ
คนที่พูดดีก็เหมือน
จะรู้ค่ะรู้
ไอ้ คนเราก็เหมือนมีดคนที่พูดดีเหมือนมีดสองคมคนที่พูดหยาบก็เหมือนมีดคมเดียวนั่นก็เพราะว่าคนที่พูดเพราะ
ครบสามนาทีนะคะ อ่า บัตรคิวแล้ว ที่
มักจะมีด้านที่ มีเล่ห์เหลี่ยมจอมแสดง
จะครบสามนาทีแล้วนะคะเด็ก
ส่วนคนที่พูดหยาบนั้นถึงแม้เขาจะหยาบแต่เขาก็เป็นคนตรงไปตรงมาไม่เคยอ้อมค้อมกับความรู้สึกของตัวเองไม่เหมือนคนพูดดีที่อ้อมค้อมกับความรู้สึกของตัวเองไม่เคยที่จะ
ๆ ค่ะรู้ค่ะ ที่ เด็ก
สนไม่เคยที่จะ
ๆอยากออกประเทศแล้วนะคะ
แสดงความรู้สึกตัวเองออกมานั่นก็เพราะว่าพวกเขามักจะตีหน้าซื่อตาใส ทำตัวเหมือนคนเป็นเหยื่อ
คนดูหมดแล้วนะคะคนดูหมดแล้ว
อ่อนแอเหมือนผู้ถูกกระทำทั้งที่ตัวเองนั่นแหละที่เป็นผู้กระทำเองใช้คำพูดที่สวยหรูเพื่อทำให้คนอื่นนั้นดูแย่
หมดแล้วนะคะ
ทำตัวอ่อนหวานอ่อนช้อยสุดท้ายตัวเองนั่นแหละก็คือคนร้าย ทำตัวเหมือนคนดีมีวินัยมีมารยาท แต่สุดท้ายตัวเองนั่นแหละก็คือเศษเหลือของสังคม สุดท้ายนี้ฉันจะขอฝากว่าการที่เราพูดดีหรือพูดไม่ดีนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าทัศนคติของเราเป็นคนยังไงและคนที่ฟังเรานั้นเป็นคนยังไงเพราะว่า ทุกอย่างที่เราพูดนั้น คนที่ตัดสินได้ก็คือผู้ฟังไม่ใช่เราขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตสรุปนะคะ หัวหน้าฝ่ายค้านได้พูดว่า การที่เราพูดดีใช่ว่าเราจะจริงใจ เราอาจจะตีหน้าซื่อผิดกับคนที่พูดตรงไปตรงมา ขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอคนที่หนึ่งค่ะ
คนที่มีทัศนคติดี แต่ก็ไม่ควร แต่ก็ไม่ควรทำไม่ดีตามเขา เพราะเราอาจจะดูไม่ดีตามเขาได้ คนร้อยคนมองเราร้อยแบบ ขึ้นอยู่กับทัศนคติของคนครับ การพูดจาคนที่พูดไม่ดีต้องตกเป็นผู้ประสบภัยเหรอครับ แล้วคนพูดดีต้องเป็นตัวร้ายเหรอครับ ทุกอย่างมันไม่จำเป็นเสมอไป เพราะเรื่องการทะเลาะ การพูดลับหลัง ก็เป็นเรื่องปกติของสังคมไทย จากเหตุผลทั้งหมดนี้เห็นได้ว่าพูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วอัปราชัย เป็นความจริงที่พิสูจน์ได้ในชีวิตจริง คำพูดที่ดีจะนำพาชีวิต ไปสู่ความสำเร็จ ความสุข และการยอมรับจากสังคม ในขณะที่คำพูดไม่ดีจะสร้างปัญหาและความเสียหายมาสู่ตัวเราเอง ดังนั้นกระผมขอให้ทุกท่านพิจารณาและยอมรับการพูดดีเป็นสิ่งที่ควรส่งเสริม และหลีกเลี่ยงการพูดชั่ว เพื่อตัวเราเองและสังคมก้าวไปสู่สิ่งที่ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ
ค่ะ ขออนุญาตสรุปนะคะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอได้พูดว่า พูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วอัปปาชัย พูดดีย่อมได้ดี พูดชั่วก็ได้ชั่ว ขออนุญาตเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะ ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอก่อนอื่นเนี่ย ขอ disclaimer ก่อนว่าพวกดิฉันไม่ได้จะส่งเสริมคำพูดไม่ดี หรือการกระทำที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่านี่เป็นการโต้วาทีเนาะ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยดิฉันจะบอกว่าคำพูดเนี่ยมันอยู่ที่เจตนาของคนพูดมากกว่าค่ะ ว่าใครเขาจะพูดยังไง สมมุติถ้าคุณเล่นเกม เอาเป็นว่าเกมสักเกมหนึ่งแล้วคุณเจอคนที่เขามาว่าคุณ อย่างทุกคนหลายคนคงเล่นเกมเนาะ คงจะเจอคนที่พูดไม่ดี อย่างเช่นเขาจะพูดว่าเวลาคุณเล่นเกม ไม่ดีอย่างเช่นเล่นกากเล่นไก่เขาก็ด่าคุณถูกไหมคะแล้วคุณเนี่ยจะเป็นต้องพูดดีกับคนแบบนี้ด้วยเหรอคะยกตัวอย่างเช่นเคสดิฉันที่ฉันเคยเจอเขาว่าฉันแย่กากไก่ด่าในการเล่นเกมนี่เป็นคนที่สมควรพูดดีด้วยเหรอคะฉันเนี่ยเลยตอบกับเขาไปว่า ขอโทษนะคะเนี่ยการการเล่นของคุณเนี่ยดีเหมือนปากเลยค่ะเขาก็ยังพิมพ์มาเหมือนเดิมค่ะว่ากากไก่ดิฉันก็เลยพูดกลับไปว่า ขอโทษนะคะบิดามารดาคุณไม่ค่อยให้ความรักหรอคะทำไมคุณถึงได้เรียกร้องความสนใจขนาดนี้สุดท้ายคำพูดเขาก็เปลี่ยนเป็นคำพูดสุภาพมากกว่าเดิมค่ะเขาบอกว่าครับ แล้วฉันก็ตอบกลับไปว่าให้ฉันให้ความรักคุณไหมคะเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับเห็นไหมคะมันแตกต่างกันกับตอนแรกเลยเขาด่าฉันแต่ตอนนี้เขากลับเปลี่ยนคำพูดเป็นครับมีมารยาทมากขึ้นเห็นไหมคะคำพูดไม่ดีเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนคนได้เหมือนกันใช่ว่าคำพูดที่ดีมันจะไม่ดีนะคะ สำหรับบางคนขอยกตัวอย่างอย่างเช่น รัฐบาลชุดปัจจุบันเนาะเขาบอกว่าเขาจะทำอย่างงู้นอย่างนี้แต่ดูในความเป็นจริงสิคะทุกคนมองเห็นว่าเขาทำอะไรไปบ้าง ฉันพูดตรงๆว่าฉันไม่เห็นอะไรเลยที่เขาทำมานโยบายที่เขาเสนอก็ไม่เห็นนี่คือสิ่งที่คำพูดดีเขาทำกันเหรอคะพูดอย่างงู้นอย่างนี้เขาไม่เห็นจะมีอะไรดีสักอย่าง มันอยู่ที่เจตนาของคนว่าเขาจะทำยังไงความคิดข้างในมากกว่าค่ะที่จะเป็นสิ่งสิ่งที่บอกว่าเขาต้องการจะสื่อและจะทำอะไร คำพูดก็เหมือนดาบค่ะถ้าใช้งานไม่ถูกวิธีเราจะเป็นคนที่เจ็บที่สุดคำพูดแย่ๆก็สร้างคนดีได้ค่ะเพราะพูดเพราะการพูดอยู่ที่เจตนาไม่ใช่คำพูดสวยหรูที่พูดออกมาเพราะว่าคุณแค่ต้องการจะทำให้คนอื่นเชื่อใจ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูของ ของสถาบันครอบครัวค่ะเพราะว่าทุกคนไม่ได้โตมาในครอบครัวแบบเดียวกันถูกไหมคะไม่ได้โตมาในสังคมแบบเดียวกันฉันว่าการพูดไม่ดีก็ไม่ใช่เรื่องแย่ค่ะแต่การพูดไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่ว่าคนเราเนี่ยเติบโตมาแบบไหนเอาจริงการพูดไม่ดีไม่ใช่เรื่องแย่นะคะ การพูดไม่ดีเนี่ยเวลาเราพูดกับเพื่อนทุกคนเนี่ย จะโอเคการพูดไม่ดีเนี่ยเชื่อว่าทุกคนไม่ได้พูดดีๆกับเพื่อนว่าเธอเราไปกินข้าวกันไหมไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดไม่ดีก็ต้องมีขึ้น ขอโทษค่ะจบแล้วค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตสรุปนะคะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านได้พูดว่า การที่เราพูดดีใช่ว่าเราจะเป็นคนดี มันอยู่ที่เจตนาการพูดและการกระทำของตัวเอง ขอเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตค้านนะคะ บางทีเนี่ยถ้าเราเล่นเกมอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเราไปเจอคนในเกมที่มาว่าเรา บางทีเราก็ไม่ได้รู้จักเขานะคะ ก็ไม่ควรไปว่าคนที่เราไม่รู้จักถูกไหมคะ เพราะว่ามันก็ส่งถึงมันก็ส่อถึงการเลี้ยงดูอะค่ะ เพราะว่า คุณก็เห็นแล้วไม่ใช่หรอคะว่าคนที่มาว่าคุณอะ พูดไม่ดีกับคุณ มันก็สอนถึงการเลี้ยงดูอะค่ะ เราก็ ไม่ควรไปตอบโต้เขาโดยการใช้คำแบบนั้นนะคะ ก็อย่างที่บทกลอนของสุนทรภู่ได้กล่าวไว้นะคะ ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีสัน มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา เวลาเราทะเลาะกับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราพูดไม่ดีใส่เพื่อน ก็สามารถทำให้ตัดเพื่อนกันได้ อย่างเช่น ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นห้องคุณนะคะ เวลาทะเลาะกัน ก็แตกแยกกันถูกไหมคะ แล้วหันมาดูสามทับหนึ่งนะคะ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ กรรมการอย่าพึ่งนะคะสามทับหนึ่งถามว่าทะเลาะกันมีไหม มีนะคะ แต่เก็บไว้ในใจ เราจะไม่มาพูดกัน เพราะว่าจะเกิดการที่ทำให้ทะเลาะกัน ก็เป็นการหลีกเลี่ยงการทะเลาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอฝากอีกประโยคนึงนะคะ สิ่งจำเป็นในการสื่อสารไม่ใช่การฝึกพูด แต่เป็นการ ฝึก ฝึกไม่พูดในสิ่งที่ไม่จำเป็นต่างหากค่ะ แล้วก็ อันนี้ในทีมฝากมานะคะ เขาให้มาแปลญัตตินะคะ ไม่ได้ให้มาเป็นผู้ประสบภัยนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าการพูดไม่ดี มันไม่ดีอย่างชื่อค่ะ เพราะว่าถ้าไปถามคุณครูคนไหนนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ถ้าไปถามคุณครูหรือผู้ใหญ่คนไหนนะคะ เขาก็จะบอกว่ายังไงพูดดีก็ดีกว่าพูดไม่ดีอยู่แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตสรุปนะคะ ผู้สนับสนุนฝ่ายเสนอได้พูดว่า ถึงแม้เราจะพูดดี ยังไงดีก็ดี ชั่วก็ชั่ว ขออนุญาตเชิญผู้สนับสนุนฝ่ายค้านค่ะ
ผมขอค้านครับฝ่ายเสนอผู้พูดสนับสนุนคนที่สอง เขาบอกแล้วครับว่าเขาต้องใช้คำพูดที่ให้เหมาะกับบุคคลครับ และผมว่าเราไม่ควรพูดดีกับคนที่พูดไม่ดีใส่เราครับ และเราไม่ควรปล่อยให้เขาพูดไม่ดีใส่เราเรื่อยๆครับ เพราะว่า เขา เพราะถ้าเราปล่อยเขาเนี่ยเขาก็อาจจะพูดแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็พูดไม่ดีเรื่อยๆครับ และบางคำพูดของเขาเนี่ยอาจจะพูดอ้อมๆก็ได้ครับ แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าเขามีเจตนาที่พูดไม่ดีใส่เรา และเขาอาจจะคิดร้ายใส่เราก็ได้ครับ แม้เราจะ อ่าผิดพลาดครั้งเดียว เราก็กลายเป็นคนที่ไม่ดีแล้วครับ เพราะเขาไม่ชอบเราอยู่แล้วครับ เหมือนสำนวนสุภาษิตครับ หน้าไหว้หลังหลอก เพราะต่อหน้าเขาพูดดีกับเรามาก ทำตัวดีกับเรามาก นิสัยดีกับเรามาก แต่เราไม่รู้หรอกครับว่า ลับหลังเขาเนี่ยพูดใส่ร้ายเราในทางที่ไม่ดีทำให้เราทำให้บางคนเนี่ย คิดว่าเราเป็นคนแบบนั้นทำให้เราเนี่ยถูกมองเป็นคนที่ไม่ดี และบางทีเขาก็อาจจะตีหน้าซื่อทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่เคยพูดแบบนั้นมาก่อน เอ่อ เหมือนอีกสำนวนสุภาษิตที่ว่าตบหัวและลูบหลังครับ ที่เขาพูดจาแรงๆและบอกว่าหยอกเล่นทำเป็นพูดเล่นๆแต่เราเนี่ยก็รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจครับ เขาก็อาจจะกำลังคิดไม่ดีกับเราก็ได้ครับ ถึงแม้ทางกายทางวาจาเขาจะดี แต่เราก็ไม่รู้หรอกครับว่าการกระทำของเขาเนี่ยอาจจะไม่ดีตรงกับตรงข้ามกับ ตรงข้ามและขัดแย้งกับทางวาจาก็ได้ครับ เขาเนี่ยอาจจะคิดไม่ดีใส่เราก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขออนุญาตสรุปนะคะ ผู้สนับสนุนฝ่ายค้านได้ยกตัวอย่างสุภาษิตไว้หน้าหลังสอง ต่อหน้าผู้ดีลับหลังให้ร้าย ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอแปรญัตติ ขอเชิญหัวหน้าฝ่ายเสนอสรุปค่ะ
บางคนอาจเข้าใจผิดว่าการพูดตรงเป็นการพูดไม่ดีนะครับ แต่จริงๆแล้วการพูดตรงสามารถทำได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดที่รุนแรงเสียดสีหรือทำร้ายผู้อื่นนะครับ ตัวอย่างเช่น หากเราเห็นข้อผิดพลาดของเพื่อนร่วมงาน เราสามารถติเตือนได้อย่างสุภาพ แทนที่จะพูดจาหยาบคายหรือดูถูก คำพูดที่ตรงไปตรงมาแต่ยังมีมารยาทถือเป็นการพูดดี ไม่ใช่การพูดไม่ดี การพูดไม่ดีอาจทำให้ผลดีชั่วคราว แต่มีผลเสียในระยะยาว ฝ่ายตรงข้าม อาจบอกว่า การมองไม่ดีทำให้เกิดผลดี เช่นทำให้คนอื่นกลัวแล้วเชื่อฟัง หรือทำให้ความจริงถูกเปิดเผย แต่การพูดไม่ดีเช่น การใช้คำหยาบเสียดสีหรือเหน็บแนม อาจทำให้คนฟังรู้สึกแย่และไม่อยากร่วมงานในระยะยาว ตัวอย่างเช่น เจ้านายที่ดุด่าลูกน้องแรงๆ อาจทำให้พนักงานกลัวและทำงานได้ดีขึ้นในระยะสั้น แต่ในระยะยาวพนักงานอาจหมดกำลังใจหรืออยากลาออก สรุปการโต้กลับ การพูดตรงไม่ใช่การพูดไม่ดี เราสามารถพูดตรงได้โดยใช้คำพูดที่ดี การพูดไม่ดีอาจได้ผล ระยะสั้น แต่ส่งผลเสียในระยะยาว การพูดดีสามารถแก้ปัญหาได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดที่ทำร้ายผู้อื่น ดังนั้นเราควรสนับสนุนการพูดดี และนอกจากจะเป็นประโยชน์แก่ตัวเราแล้ว ยังช่วยให้สังคมคนดี มีมากขึ้นด้วยครับ ขอบคุณครับ
ว่าข้างในมีเซลล์อะไรบ้าง ต้องดูทั้งแบบนี้ค่ะต้องนะคะ อ่ะดูกล้องดึกดำบรรพ์สิคะ
ค่ะ ขออนุญาตสรุปนะคะ หัวหน้าฝ่ายเสนอได้สรุปว่า ยกตัวอย่าง หากเพื่อนร่วมงานของเราเสียกำลังใจหรือทำงานพลาด เราควรใช้ถ้อยคำที่สุภาพหรือว่าใส่ใจ แต่กลับกันถ้าเราใช้ถ้อยคำที่หยาบคายและไม่ใส่ใจ อาจทำให้เพื่อนร่วมงานของเราเสียกำลังใจหรือไม่มีสมาธิ ขออนุญาตเชิญผู้หัวหน้าฝ่ายค้านสรุปค่ะ
อ่านักเรียนต้องออกกำลังนะคะเพื่อออกกำลังกายก็ต้องใช้พลัง อ่าดูซิเกมวิทยาศาสตร์เกมวิทยาศาสตร์เกมพลังลมพลังน้ำ
ค่ะดิฉันฝ่ายค้านขอ ขอสรุปว่า
เด็กๆไปทดลองซิว่าพลังลมนักเรียนสามารถ
อย่างที่ดิฉันได้เคยพูดไปนะคะว่าคนเราคือเปรียบเสมือนมีด
ทำพลังลมได้สูงขนาดไหน
เปรียบเสมือนมีด คนพูดหยาบคือมีดด้านเดียวและคนพูดเพราะคือมีดสองด้านคือมีดคมสองด้าน เพราะว่าคนพูดหยาบนั้นมักจะหันคมด้ามที่ มักจะหันคมด้าน
เด็กๆเข้าไปดูซิว่า
แต่เขาว่า
ข้างในมีเซลล์อะไรบ้างแล้วเซลล์พลังอะไรบ้าง
คนพูดหยาบพร้อมที่จะหัน ด้าน ด้านที่ไม่คมใส่คนที่ตัวเองนั้นนับถือ
ถ้าเด็กดูพลังน้ำ
และเคารพรักส่วน
เด็กๆเข้าไปขุดทรายซิว่านักเรียนได้ดึกดำบรรพ์อะไรบ้างเครื่องออกกำลังกายเด็กๆต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงได้นะคะ
พร้อมที่จะหันด้านกับคนหันด้านที่คมใส่คนที่ ไม่น่ารักและคนที่ไม่น่านับถือ ส่วนคนที่พูดดีนั้น
สอน
คือมีดสองคมนั่นก็เพราะว่าพวกเขานั้นพร้อมที่จะหันด้านที่คมทั้งสองด้านนั้นให้กับคนที่ไม่น่านับถือและไม่น่าเคารพหรือคนที่เขาไม่อยากใช้ประโยชน์นั่นเองค่ะ
นะคะ เด็กๆเข้าไปดูซิว่าเกมวิทยาศาสตร์มีพลังลมพลังน้ำ
เหมือนคำพูดที่เขาบอกว่าเก็บมิตรไว้ใกล้ตัว
ดู เด็กๆสามารถ
เก็บ
ได้ไหมเข้าไปดูเลยค่ะ
เก็บศัตรูให้ใกล้กว่า คนพูดดีนั้นมักจะหลอก
ออกกำลังกายเด็กๆเข้าไปขุดดูซิว่ามี
คนที่รัก หรือคนที่นับถือเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ส่วนคนที่พูดหยาบนั้นมักจะหลอกคนข้างนอกและ และเคารพกับคนที่ตัวเองนั้น
เด็กๆเข้าไปดูในเกมวิทยาศาสตร์ซิพลังลมพลังน้ำเด็กๆจะสามารถทำพลังลมได้สูงขนาดไหน
รัก หลายครั้งที่มารยาทนั้น
ประตู
มารยาทความเกรงใจนั้นมักจะทำให้คนเรานั้นเอ่อ
เป็น เครื่องออกกำลังกายเด็กๆใช้อะไรนะคะเด็กๆเรา ยกใช้ดัมเบลนักเรียนจะสามารถยกได้ไหม
ค่ะขอขอจบตรง
บาร์เบลเด็กๆสามารถแบกได้ไหมดูซิ
ที่นี้นะคะ
บาบูเด็กๆสามารถลุกได้ค่ะ
ค่ะขออนุญาตสรุปนะคะ
อย่าเพิ่งทำ
หัวหน้าฝ่ายค้านได้สรุปว่าคนเราก็เปรียบเสมือนเหมือนมีด ยกตัวอย่างของคำว่า
ไปมาชอบ
มีดสองคม
มีอะไรบ้างชอบตรงไหน
ต่อหน้าพูดดีลับหลังให้ร้าย ขอเชิญกรรมการลงคะแนนค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปจะเป็นการประกาศผลคะแนนโต้วาทีในญัตติ พูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วอัปปาชัย ฝ่ายที่ชนะได้แก่
นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามไปตั้งแถวรับประทานอาหารค่ะ
ฝ่ายเสนอค่ะ
นั่นคือเด็กนักเรียนเลย
ชนะด้วยที่คะแนน เก้าสิบจุดเจ็ดสอง ฝ่ายค้านได้คะแนน แปดสิบเก้าจุดเจ็ดจุดสิบเจ็ด ค่ะ ขอเชิญกรรมการให้คำแนะนำค่ะ
ไปรับประทานอาหารที่โรงแถวเด็กๆปหนึ่งถึงปสามไปทานอาหารก่อนนะคะ
ไม่ตรงนี้ยืนตรงนี้
เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามไปรับประทานอาหารก่อนได้เลยค่ะ เด็ก
หันไป
ๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามปหนึ่งถึงปสามไปเข้าแถวรับประทานอาหารค่ะ
ค่ะ ทางด้านฝ่ายเสนอนะคะ เขาก็พูดดีทั้งสองฝ่ายนั่นแหละค่ะ ทางฝ่ายเสนอเองก็มีคำพูดที่กล่าวถึงบุคคลอื่น แต่เขาก็ขออนุญาตแล้ว ทางฝ่ายค้านเองก็กล่าวถึงบุคคลอื่น
เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามไปเข้าแถวรับประทานอาหารนะคะ
ขออนุญาตหรือยังคะ แต่ก็อยากจะบอกว่าพูดดีทั้งสองฝ่าย
ไปทานอาหารค่ะลูก
อาจจะมีการหักคะแนนนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ไปทานข้าวที่โรงอาหาร
อยากให้สู้ต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
เด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามไปไปเข้าแถวรับประทานอาหารที่โรงอาหารได้แล้วนะคะ
ค่ะ ขอยุติการดวลวาทะบ้านประพาสในญัตติ พูดดีเป็นศรีแก่ตัว พูดชั่วอัปปาชัยไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ปหนึ่งถึงปสามไปโรงอาหารเพื่อรับประทานอาหารได้แล้วนะคะ